ส่องเมนชาวเน็ตเกาหลีต่อข่าวลือลิซ่าเดททายาทมหาเศรษฐี เรียกว่าเป็นกระแสข่าวที่กำลังถูกจับตามองไปทั่วโลกสำหรับความสัมพันธ์ของนักร้องสาวลิซ่า แบล็คพิงค์กับเฟรเดริก อาโน ซี อี โอ ของบริษัทนาฬิกาหรูแท็กฮอยเออร์ ซึ่งเป็นบริษัทลูกของอาณาจักรสินค้า แอล วี เอ็ม เอช ลูกชายคนที่สองของนายเบอร์นาร์ด อาโน ประธานอาณาจักร แอล วี เอ็ม เอช และบุคคลที่รวยที่สุดติดอันดับต้นๆของโลกอีกด้วย อย่างไรก็ตามทางค่ายเพลง วาย จี Entertainment ต้นสังกัดของลิซ่าแบล็คพิงค์ ยังไม่สามารถยืนยันข่าวเรื่องการเดทของลิซ่าได้ กระทั่งล่าสุดมีคนตาดีถ่ายภาพลักษณะคล้ายลิซ่ากับเฟรเดริก อาโน นั่งอยู่ด้วยกันที่เล้าสุดหรูแห่งหนึ่งในลอสแองเจลิสมาแชร์ลงโลกออนไลน์ พร้อมเผยอีกว่าเป็นภาพที่เพิ่งถ่ายได้เมื่อไม่นานมานี้ ยิ่งตอกย้ำกระแสข่าวเดท ทำเอาชาวเน็ตฮือฮากันมากขึ้นไปอีกด้านชาวเน็ตจากเกาหลีได้ออกมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ไปหลากหลายมุม ระบุว่า บวกเก้าสี่แปด ลบหนึ่งร้อยสามสิบสอง เค เค เธอแค่ต้องหาลู่ทางอื่นเพื่อชีวิตเลิศหรูตลอดชีวิตใช่ไหม บวกหกแปดสาม ลบยี่สิบสาม ลิซ่าไม่ได้ทรยศใครเธอมอบทุกอย่างให้กับวงและตอนนี้ก็โตพอที่จะสามารถเพลิดเพลินกับความ สัมพันธ์ได้ทำไมตรรกะผู้คนถึงบิดเบี้ยวเกี่ยวกับเรื่องนี้ บวกสองสี่เจ็ด ลบสิบเก้า ทางที่ดีควรจำกัดกลุ่มไอดอลไว้เฉพาะสมาชิกชาวเกาหลีเท่านั้น บวกห้าหก ลบหนึ่ง ฉันหมายความว่าฉันแน่ใจว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกที่เขาเคยพาไปพักผ่อนด้วย บวกสี่เก้า ลบสอง ฉันรู้ว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างแต่ฉันรู้สึกเหมือนจีซูมองสั้นๆแค่ดาราธรรมดาธรรมดาของที่นี่ เค บวกสี่เจ็ด ลบศูนย์ เธอทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างตัวเองให้ไปถึงจุดที่เธออยู่ เธอไม่สมควรที่จะพบใครบางคนในระดับของเธอและใช้ชีวิตที่สะดวกสบายมากขึ้นหลังแต่งงานงั้นเหรอ ความนิยมของเธอไม่ใช่ว่าจะคงอยู่ตลอดไปซะหน่อยมันไม่ผิดที่เธอต้องมองหาชีวิตของตัวเองและสนุกกับมัน โว้ย บวกสี่เก้า ลบสี่ ผู้คนที่นี่ขี้อิจฉามากเธอสวยและมีความสามารถ และตอนนี้เป็นดาราชั้นนำผ่านการทำงานหนักถ้าเธอออกเดทกับผู้ชายที่น่าทึ่งมันผิดตรงไหนคุณคิดว่าคุ ณสามารถตัดสินสถานะของเธอและครอบครัวของเธอเปรียบเทียบเธอกับเขาได้ จะบอกอะไรให้ในสายตาของเขาสาวชนบทจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับ ผู้หญิงเกาหลีบางคนที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรูก็ไม่แตกต่างกันหรอก อย่ายกย่องสถานะชนชั้นกลางเกาหลีของคุณเหนือผู้อื่นให้เหนื่อยเลย ฉันรู้ว่าคุณแค่อิจฉาและพยายามดึงลิซ่าลงเพราะเธอเป็นคนไทยแต่ความเป็นจริงคือไม่มีใครสนใจ บวกสี่หกลบเจ็ดเธอทำมันได้จริงๆ ฉันไม่ค่อยเห็นเด็กเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สามารถเข้าสู่สังคมยุโรปชั้นสูงเช่นนี้บวกสามหกลบหนึ่งเธอโชคดีทุกอย่างแต่การได้ผู้ชายแบบนี้ยังคงต้องใช้ทักษะของเธอเอง บวกสามสองลบสามลิซ่าออกเดทกับลูกชายของหลุยส์วิตตองในขณะที่เจนนี่กำลังตอกย้ำภาพลักษณ์ของเธอด้วยการคบ อดอล ถอนใจทำไมเธอถึงทำอย่างนั้น บวกหนึ่งแปดลบศูนย์ลิซ่ากลายเป็นสมาชิกแบล็คพิงค์ด้วยความสามารถและทักษะของเธอเอง ในขณะที่พวกคุณนั้นป่วยด้วยตรรกะความอิจฉาริษยาและเหยียดหยามผู้อื่นเคเค บวกหนึ่งแปดลบหนึ่งมันเยี่ยมมากที่ได้เห็นหญิงสาวและชายหนุ่มมีความรักแบบนี้เครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนฉันหวังว่ามันจะจริงจัง H บวกสองศูนย์ลบสี่ไอกูเจนนี่อาจจะอิจฉามาก บวกหนึ่งหกลบหนึ่งทำไมทีมนี้ถึงมีชื่อเสียงในการโปรโมทแบรนด์หรูและออกเดทกับคนรวยมากกว่าการร้องเพลง บวกหนึ่งหนึ่งลบศูนย์บางทีการแต่งงานกับชาโบอาจเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่าการพยายามยืดอาชีพไอดอลของคุณออกไปอีกสององสามปี บวก หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด ถ้าเธอกำลังออกเดท มันมีปัญหาอะไรกันหรอ บวก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลิซ่าระดับโลกอย่างแท้จริง บวก ห้าหกแปด หากข่าวลือเป็นจริงเธอจะกลายเป็นหนึ่งในลูกสะใภ้ชโบที่ใหญ่ที่สุดอาจเป็นคู่แข่งกับฮงราฮี บวก สามเก้าเก้า ใครสนใจกัน บวก สองห้าสี่ การเป็นคนดังนั้นเหนื่อยมาก บวก สองสามหนึ่ง เห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้วางแผนที่จะต่อสัญญาดังนั้นเธอจึงมีอิสระที่จะทำทุกอย่างที่เธอต้องการรอโดยไม่ต้องกังวลกับการสอดรู้สอดเห็น เธอเพิ่งออกเดทมันไม่ควรเป็นเรื่องใหญ่ บวก แปดสอง แต่ไม่ได้มีการพูดถึงเพื่อนคนนี้ที่มีแฟนแล้ว บวกสี่ห้า ลิซ่าสวยมากเลยนะ บวกสี่หนึ่ง ฉันว่าเขาเป็นคนที่โชคดีที่ได้ออกเดทกับเธอ บวกสามหก ให้เธอเป็น สิ่งที่สำคัญคือเธอมีความสุขและฉันหวังว่าเธอจะเป็นจริงๆ บวกสองศูนย์ เอ๊ะ เขาเลิกกับแฟนคนก่อนแล้ว บวกหนึ่งหก สีดำสีชมพู เป็นเพียงของชนชั้นอื่น บวกเจ็ด ไม่เคยมีข่าวลือเรื่องการออกเดทเหล่านี้ ฉันเห็นเธอในชีวิตจริงและสัดส่วนของเธอไม่น่าเชื่อ เธอเป็นเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ในชีวิตจริง ฉันเคยเห็นคนไทยมากมายในชีวิตของฉัน แต่เธอก็โดดเด่น บวกห้า ดังนั้นเธอจะไม่ต่ออายุอย่างแน่นอน บวกสี่ แค่เตือนว่าเขาเป็นลูกชายคนที่สามของชายที่ร่ำรวยที่สุดในโลก บวกสี่ แม้แต่ความสัมพันธ์ของลิซ่าก็เป็นระดับโลกเคียร์เครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน บวกสี่ ตุ๊กตาบาร์บี้ในชีวิตจริงรวยสวยแม้กระทั่งคู่เดทระดับโลก บวกหนึ่ง เธอมีทุกอย่างในชีวิต